น้องก้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เจมส์อุ้ย่
พี คนใต้นะก็เลยซื้อขนมใต้ๆมาฝาก
ถือ อ๋อ
น้องก้อยนะครับน้องก้อยอาจจะเป็นคนกรุงเทพใช่ไหมครับอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะกับขนมพวกนี้แต่ว่าพี่อยากให้น้องก้อยได้ลองนะนี่เขาเรียกว่าขนมใส่ไส้ภาษาใต้เรียกนมขอมนมขอมพี่อยากให้น้องก้อยลองสักนิดนึงนะอร่อยมันมีกะทิโน่นนี่
อ๋อ คือก็ไม่ค่อยถนัดขนมแบบนี้อะค่ะพี่เจมส์ปกติก็คือกินแบบมาการองโดนัทคริสปี้ครีมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เอาหน้านี่นี่นี่พี่อยากให้ลองนี่กัดกัดกะทิเข้าไปหน่อยเดียวนับรองน้องก้อยติดใจลองกินดูนะ
อืมเหม็นนะคะ
เหม็นไม่เหม็นนี่มันหอมจะตายอร่อยอร่อยอร่อย
เหม็น อืม
ลองกินดูนะลองกินดูนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
มันมันมันจะหวานแล้วก็กะทิมันดูแบบยี่ไม่เอาอ่ะพี่เจมส์มันหยุ่ยอ่ะไม่เอาอ่ะ
อาย อร่อย ใครโทรมาเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหล ได้ได้ได้เดี๋ยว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 ผมไปนะโอเคกลับกลับผมติดธุระอยู่นิดนึง เอ้านมพี่หายไปไหนอะหล่นแล้วมัน เอา ไหนไหนบอกว่าไม่ถนัด
แค้นจะคิดแต่ขอน้ำหน่อยได้ไหมแค้น
เอาแค้นเอาเอาโอเครู้จักแค้นกันแกคนไหนกันแน่นี่
อ๋อโอ๊ยหมายถึงว่าจุกคอค่ะเกิดที่ตรงตรงสุขุมวิทเลยค่ะ
โอ้เดี๋ยวโอเคนั้นพี่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ หวานละมุนแบบลูกคุณหนูใหม่ล่าสุดน้ำหอมจากช่องคู่กัน Forever กลิ่น Lovely หอม